เพราะนั้นการแผ่เมตตาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย ทำให้จิตของเราสะอาด บริสุทธิ์ผ่องใสตามหลักพุทธศาสนา ที่ว่าทำให้จิตของเราเนี่ย บริสุทธิ์สะอาด ปราศจากกิเลสตัณหา กิเลสที่มันย่ำยีพวกเรามันหนักๆมาหลายกัปหลายกันหลายภพหลายชาติ พวกเราเป็นทาสของตัณหาทะเยอทะยานอยากมากๆมากยังไง เอาจิตเอาละไอ้เรื่องกามก็มากๆเรื่องวัตถุกามก็มากๆอะไรก็เอาอยู่อย่างนั้นน่ะไม่มีคำว่าอิ่มว่าพอ เป็นทาสของเขามา อย่างนี้เรียกว่า พวกเราเนี่ย ไม่มีเข็ดในเรื่อง เป็นทาสของกิเลสถูกมันย่ำยีถูกมัน ลากไปจุบไปตกนรกบ้างตกเป็นเปรตเป็นทุกข์กายสติฉาน ทุกทุกทรมานอยู่อย่างนี้เกิดเกิดตายตายเวียนว่ายตายเกิด พบน้อยพบใหญ่เปิดเป็นหมูเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นสัตว์เดรัจฉานนานนับนานไม่ได้แล้ว แต่ก็ยัง มืดมืดอยู่อย่างนี้เรียกว่าโง่เขลาเบาปัญญา ถ้าพวกเรามีสติมีปัญญาแล้ว ก็เพียรพยายามให้มากเลยทีนี้พยายามให้มากทำให้มาก หมายถึงว่า เพียร ให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจก็คือศรัทธาให้เกิดมากๆเพิ่มขึ้นทุกวัน ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ในคุณพระพุทธเจ้า ในคุณพระธรรมพระอริยสงฆ์ ผู้ ที่ประเสริฐบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ที่พวกเรากันหลงกันอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าไปมัวเมาเอาแต่ภายนอก ใจก็ทรงแต่ภายนอกดูก็ดูแต่ภายนอก เนอะดูไปวันอย่างที่มันมีเครื่องยั่วยวนชวนให้หลง วัตถุเข้าของเงินทองทำมันเป็นอย่างนั้นนะ ทุกภพทุกชาติก็อยู่อย่างนี้ ติดกันอยู่อย่างนี้ พากันสงสมมุติสมมุติอยู่อย่างนี้ สมมุตินั่นสมมุตินี่สมมุติเป็นนั่นสมมุติเป็นนี่ แล้วก็มีความยินดีพอใจ เพียร ก็เอาไปใช้ทางโลกหมด คือความเพียรพยายามนะ ไม่ได้เพียรละกิเลสเพียรสั่งสมกิเลส เพียรสั่งสมก้อนทุกข์สั่งสมกองทุกข์อะไรอยู่อย่างนี้ สั่งสมมาอยู่งั้นนะ ซึ่งไม่ใช่เป็นธรรมเป็นวินัยอะไร จะไม่ใช่เป็นธรรมละไม่ใช่เป็นวินัยละถ้าอย่างนั้น แต่ถ้าเราตั้งใจ ขัดเกลาเอาชนะ กิเลสเนี่ยนะ พยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่ ทำบาปทำกรรมทางกายก็เรียกว่ารักษากายรักษาวาจา เรียบร้อยเนี่ยเป็นศีลขึ้นมาแล้วทีนี้ นี่รักษาศีลดีแล้ว เนี่ยเป็นผู้ไม่มีบาปทางกายไม่มีบาปทางวาจา แล้วบาปทั้งหลายจะมาจากไหนบาปทั้งหลายทั้งปวงมันก็เกิดไม่ได้ ทั้งวันเลยเราก็อยู่สะอาดปราศจากโทษ วันวันหนึ่งก็เย็นอยู่อย่างนั้นนะมันโทษไม่มีเลยเนี่ย ความโลภก็ไม่เกิดกำเริบขึ้นได้ ไม่รู้จะไปโลภของใครละ มันไม่ได้กระอยากได้แล้วไม่เอาแล้วไม่ไปลักไปปล้นไปลักของเขาไม่เอาเด็ดขาด ไปฆ่าไปเบียดเบียนคิดเฉยๆก็ไม่ได้เด็ดขาด นี่ก็เป็นทางกายบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้ว วาจาก็ไม่ได้พูดจาพูดเพ้อเจ้อเลวไหลพูดโกหกหลอกลวงใคร ตั้ง อยู่รักษาอยู่สำรวมระวังวาจาอยู่อย่างนี้ก็เป็นวาจาบริสุทธิ์ปราศจากโทษ ใจนี่ที่มันเคยฟุ้งซ่าน ก็มาระลึกเปลี่ยนเป็นพุทโธพุทโธพุทโธไป หรือกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่อย่างเงี้ยให้สตินิ่ง อยู่กับลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติเนี่ยอยู่ทั้งวัน มันก็บริสุทธิ์ทั้งวัน อยู่ได้กี่ชั่วโมงก็เรียกว่าจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสทั้งวันทั้งคืนทั้งยืนเดินนั่งนอนไปไหนกำหนดจิตกำหนดใจ ไม่เผลอไม่ประมาทอะไรทีนี้ มันก็เกิดความรู้ความฉลาดเกิดญาณฌานรู้อย่างรู้ ตามเป็นจริง รู้อะไร รู้อนิจจัง เป็นเรื่องของตนละทีนี้น้อมาดูกายของเรา ร่างกายสภาวะหนังเอ็นกระดูกของเหล่านี้อวัยวะทุกส่วน เป็นรู้แล้วเป็นของไม่เที่ยงมันเกิดมันแก่มันเจ็บมันตายบุบสลายตายไปอยู่อย่างนี้ วันนี้แล้วมันจะเกิดมามันก็แก่ชรา ได้ วันสองวันก็เรียกว่าแก่ไปเรื่อยๆเดือนสองเดือนอ่ะแก่มาเป็นเด็กเล็กเด็กโตเด็กมั่นหัดนั่งหัด ยืนหัดเดินไป แก่ไปบางทีมันยังไม่ได้นั่นหรอกอายุน้อยๆก็ยังไม่มีได้ทำคุณงามความดีก็ดับสลายตายไปก่อน แต่พวกเรานี่ถือว่าโชคดี อายุมาได้ขนาดนี้ถือว่าเป็นผู้มีลาภมากแล้วล่ะโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่ค่อยมี แล้วยังได้มาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบารมีเพิ่มเติมอย่างเงี้ยนี่เนี่ยนะ นี่ว่าโอกาสวาสนาอำนวยช่วยให้เราอายุยืนยาวมาก็ด้วยบุญ ให้เข้าใจว่าเออนี่แหละปล่อยเวลาไปอีกไม่ได้ เผลอไปอีกไม่ได้มันค่อนข้างกลางคนแล้วใกล้ๆเข้าไปแล้วใกล้ฝั่งแล้วถ้าจะเป็นไม้ก็ไม้ใกล้ฝั่ง น้ำเซาะน้ำเซาะลากนี่ก็จะพังล้มลงไปวันไหน ไม่สามารถทราบได้แล้วเพราะฉะนั้นเรา ประมาทไม่ได้แล้วตอนนี้ประมาทไม่ได้ชีวิตเราน้อย มีแต่จะหมดจะสิ้น นี่เราเห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยงแล้วล่ะเอาละผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเนี่ยก็เสื่อมโทรมสลายหายไปจากความหนุ่มก็เป็นคนแก่เข้ามาแล้วเนี่ย แก่ไปก็นี่เจ็ดสิบแปดสิบแล้วถึงจะยังไงไงไม่มีโรคมีภัย เออไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยตาย มันถึงเวลาแล้วมันร่วงมันหัวมันแห้งมันเหี่ยวไป ก็ใบไม้ยังไงคนก็อย่างนั้นธรรมชาติสอนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปคิดว่าโอ้เรายังหนุ่มไม่เป็นไรเรายังไม่แก่ไม่เป็นไรยังไม่เจ็บโอ้ย ยังจะต้องไปได้ไม่ควรประมาทในชีวิต ชีวิตนี่ไม่ไม่มีใครบังคับว่าจะให้อยู่อย่างนี้ได้ มันจะต้องดับต้องสลายต้องแตกต้องดับต้องเปลี่ยนไป ใจของเรานี่นะ เป็นคนมืดอยู่เป็นจิตมืดใจมืด ใจโง่ใจเขลา ไม่รู้ตามเป็นจริงทั้งทั้งที่ จริงอยู่เราก็ยังหาเครื่องมากลบเกลื่อนมา หลอกมาล่อตัวเอง ควรจะดู ให้ มากกว่านี้ ดูกายพิจารณากาย ให้มีสติเป็นไปในกายหมายถึงว่าพิจารณาไปทุกอวัยวะทุกส่วน ในทั้งภายในทั้งภายนอกอวัยวะสามสองประการเนี่ย ไล่ดูไปกระดูกเอ็นเนื้ออะไรที่เป็น ธาตุดิน ที่เป็นธาตุน้ำก็เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง ถ้าออกไปคนละชิ้นคนละอย่างกันแล้วแยกแยะออกไปแล้วก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วล่ะ ก็สักว่าธาตุจริงๆลมก็ไปสภาพที่หายไป อย่างเงี้ยลงไปเป็นสภาพเดิมอยู่อย่างนี้ ไฟความอบอุ่นในธาตุในขันธ์นี่ก็ดับสลายหายไป เห็นไหมที่เราเกิดมาเนี่ยอายุขนาดนี้ปุนนี้ ก็มีคนพลัดพรากจากกันไปอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยน้อมเข้ามา สอนจิตสอนใจตนเองเลย บางครั้งมีแต่ความเพลิดเพลินบางทีก็ไป หาเรื่องกบเกินเพลิดเพลินไป อย่างงานศพแต่ละงานเอากินเหล้าเพลินไปเล่นไพ่ไป แทนที่จะกำหนดน้อมเข้ามาสอนว่าเราไม่พ้นจากความแก่ เราไม่พ้นจากความเจ็บเราไม่พ้นจากความตายเราไม่พ้นจาก ไอ้สิ่งพลัดพรากจากของเราเราจะต้องพลัดพรากจากกัน สิ่งที่เรารักเราชอบใจเนี่ยเราจะต้องพลัดพรากจากกันไปไม่มีวันที่จะหนีพ้นทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ ไม่พ้นไปได้ไม่พ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะประมาทอยู่ทำไมตั้งใจทำคุณงามความดี สั่งสมบุญบารมี เอาอินทรีย์ให้แก่กล้า สัทธินทรีย์เรียกว่ามีศรัทธาเป็นพลังใหญ่ เมื่อมีศรัทธินทรีย์แล้วอินทรีย์ ศรัทธาเนี่ยความเชื่อมันเริ่มใสนำหน้าแล้ว ก็เกิดวิริยะความภาคความเพียรมากเพิ่มขึ้นไม่ได้เห็น ว่าเราเอาละวันนี้ปวดวันนี้เจ็บวันนี้เหนื่อยไม่ต้องทำไม่เดินจงกรมไม่มีคำว่าเหนื่อย เดินเอาเอาวันทั้งวัน เช้าฉันเสร็จเดิน เขาจนทำข้อวัด สมัยก่อนเมื่ออยู่กับหลวงปู่ครูบาอาจารย์ พอฉันเสร็จปุ๊บเข้าที่ทางจงกรมไม่ต้องไปขึ้นกุฏิแล้วขึ้นไปเดี๋ยวมันจะไป เฝ้าหมอน ไปไปห่วงแต่หมอนนอนจะอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นเข้าทางจงกรมเอาของวางไว้ข้างยกใส่นั่นไปก็เอาละเดินเดินตั้งสัจจะอธิษฐานเลยว่าเอาละวันนี้ทำไมตีละครั้ง ทำกิจวัดข้อวัดบ่ายสามแล้วสำนักไหนก็เหมือนกันหมดสมัยก่อนท่านจะตีละครั้งสัญญา สัญญาณเตือนว่าเออนี่ถึงเวลาบ่ายสามคือไม่ตั้งองค์ไม่มีนาฬิกาหรอกสมัยก่อนคือท่านเอาเตือนระฆังว่าเวลาข้อวัดนะบ่ายสามนี่จะออกมากวาดถูศาลาทำความสะอาดปัดกวาดเสนาสนะ ลานวัด ปฏิระฆังเดินจนถึงขนาดนั้นนะดูได้ฉันฉันเสร็จก็ประมาณสัก แปดโมงเช้า สองโมงเช้าแปดโมงก็ฉันจนเดินจนถึงบ่ายสามมาแล้ว ไม่ใช่ว่าจะไปนับว่าเออนับได้สองนาทีสามนาทีไม่มีหรอก นับเป็นชั่วโมงชั่วโมงกันเลยนะเดินไม่รู้ ตั้ง จิตตั้งใจเดินจงกรมปฏิบัติบูชา ไม่ได้หวังว่าจะเป็นนั่นเป็นนี่หรอกไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรหรอกปฏิบัติบูชา คือแก้ ง่วงแก้เหงาแก้ความขี้เกียจตั้งสัจจะเนี่ยเพื่อจะตั้งใจเอาจริงเอาจังเลยว่าเอาละวันเนี้ยไม่ละเอาตั้งเลย จนถึงเวลาตีละครั้งแบงแบงสามบ่ายสามสัญญาณก็ได้ไม้กวาดออกไปเลยเดินจน ออกมาทำข้อวัดกิจวัดเรียกว่าข้อวัดกิจวัด ตามหน้าที่แต่ละองค์ แต่ก่อนไม่ได้สะดวกเหมือนเดี๋ยวนี้หรอก ต้องมีการหามน้ำ น้ำนี่เอาละ ไม่ใช่เอานั่นหรอกเอาปิ๊บนี่แหละใส่ ต้องน้ำก็อยู่ลึกนะเป็นน้ำบ่อ ก็เอานั่นลากขึ้นมาช่วยแล้ววิ่งกันโอ้ถ่ายเข้าไปหามไปรอบวัดเนี่ยคิดเอาเองเลยกว่าจะเต็มตุ่มนั่นตุ่มนี่ตุ่มไปสงน้ำครูบาอาจารย์ แล้วก็ตักใส่ที่ล้างบาตรล้างอะไรไม่ใช่สะดวกเปิดก๊อกฟึ่มฟามฟึ่มฟามอย่างนี้หรอก โอ้ ก็ได้อานิสงส์พิมพ์อิ่มอกอิ่มใจ คล้ายๆว่ามีข้อวัด ไม่ใช่ว่าพรรษา มากๆจะไปทำนะครูบาอาจารย์ที่พรรษามากๆอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์สมัยก่อนที่อยู่กับท่าน อย่าง หลวงปู่ เดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นหลวงปู่อายุมากๆแปดสิบกว่าทั้งนั้นแหละ ยังมีอยู่ก็มีที่ท่านสิ้นไปแล้วก็มี ท่านก็นำพาทำ หามน้ำรูปกันทำอะไรก็วัดกิจวัดไม่ได้อ้างว่าพรรษากัน ยี่สิบสามสิบแล้วไม่ได้ทำไม่ใช่โอ้ท่านยิ่งทำทำพา พาทำอะไรกันนะ ไม่มีล้างบาตรล้างอะไรทำกิจวัดก็วัดปฏิบัติโอ้ปิติ เออทำด้วยความอิ่มอกอิ่มใจเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ได้พูดได้สอนเฉยๆนำพาทำจริงๆมันปิติจริงๆได้บุญกุศลมากเนี่ยอานิสงส์อันนี้ รู้แล้วแต่พระที่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆที่ที่พูดเนี่ยมีครูบาอาจารย์มากมากๆทั้งนั้น แล้วต่อมาท่านก็เอาละทีนี้พา เข้าที่ตั้งจับข้าวตักจงกรมละแต่ละองค์เนี่ยมีก่อนไม่มีไฟฟ้าจุดเทียน เอาละบางองค์ถึงหกทุ่มตีหนึ่งตีสองท่านไม่นอนแล้วก็เอาละ ข้าพเจ้าขอปฏิบัติบูชาคุณครูบาอาจารย์ละท่านก็แก่ขนาดนั้นท่านก็ยังเดินอยู่ขนาดนั้น ไอ้เราเพิ่งได้ ยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามให้มันตายให้มันตายนะเอาขาขาดมันขาดไปเลย ตั้ง จิตปฏิบัติบูชาไม่ใช่ไปแข่งครูบาอาจารย์หรอกตั้งใจบูชา ปฏิบัติบูชาหมายถึงว่าโอ้ท่านนำพาขนาดนี้เรายังจะมาประมาทอีกหรือ ยังจะมามัวเมาเอาแต่นอนเอาแต่กินกินดีอยู่ดี มันวันหลังถ้ามึงอยากแต่นอนเนี่ยกูจะไปกินข้าวละเอาอย่างนี้เลย ไม่กินละอ้าวสองสามวันไม่ฉันเลย ไม่ยอมให้มันนะถ้ามันทำความเพียรถึงจะพาทำพาเดินมันเดินจงกรมว่าทำความเพียร เพราะเรากลัวเหมือนกันว่าเออท่านเทศทุกวันว่าเออถ้าใครนะ ไม่มีศีลกินเป็นหนี้ไม่มีความเพียรกินเป็นหนี้เดี๋ยวจะเป็นงูเป็นควายเนอะว่างั้น ท่านก็สอนนะหลวงปู่บัวสมัยก่อนอยู่กับหลวงปู่บัวท่านก็สิ้นไปแล้ว ท่านสอนเน้นอยู่เรื่องแต่ว่าหนี้เนี่ยเป็นหนี้เป็นหนี้ให้ให้รู้สึกว่าถ้ามั่งว่าเราจะเอาเปรียบคนชาวบ้านเขาไม่ได้เขาทำมาด้วยยากเขากว่าจะทำบุญให้ทาน ยกโอ้โห อธิษฐานแล้วจบแล้วจบอีกอธิษฐานอยู่ได้นะโอ้ มันจะดุ้งเหมือนกัน ไม่อยากกินแล้วมานอน ไม่ได้ท่านบอกเหมือนอะไรก็ไม่รู้ กินแล้วนอนไม่ได้ ต้องทำความเพียรต้องเดิน เอาละตอนนั้นเอาละพอเย็นพอตกพับฟังเทศจบไปสงน้ำสงท่าครูบาอาจารย์เรียบร้อยไปหมดทุกองค์อะสงครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย พอได้เวลาปุ๊บออกจากท่านท่านอบรมนิดหน่อยให้ธรรมะเล็กๆน้อยๆเพื่อ เตือนจิตเตือนใจให้มีสติสำรวมระวังเลยนะ เอาละทีนี้ก็เข้าที่จงกรมจากหกโมงถึงเท่าไหร่ก็เอาตั้งใจทำไปบางครั้งบางคราวอธิษฐาน ก็เริ่มต้นก็เอาสักชั่วโมงสองชั่วโมงเพิ่มสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ลงหกทุ่มตีหนึ่งตีสองให้มีพลังร่างกายมันเดินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ เอาจนสว่างเหมือนกันนะไม่ต้องห่วงละเรื่องหลับเรื่องนอนนะ นอนมันจะพาไปไหนไปนรกอย่างเงี้ยท่านสอนอย่างนั้นนะหลวงปู่ท่านเอาอย่างนั้นเลย นอนมีแต่พาไปนรกไปเป็นเปรตเป็นซื้อกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราทุกข์วันนี้อาจจะเป็นสุขวันหน้า พอจะมีสติปัญญาก็ต้องเอาผ่านทุกข์เอาอย่างนี้เลยเอาเอาเอา บูชาเลยละ คำสอนอันนี้มันถึงจิตถึงใจ ตั้งใจเลยข้าพเจ้าก็เอาละ ธรรมะหลวงปู่ให้วันนี้เอาจริงเอาจังเดินเอาบูชา ไม่ได้ จะมีแต่นอนแต่นอนไม่ใช่มาปฏิบัติธรรม มาก็บอกว่าจะมาปฏิบัติแล้วมาแล้วมาปฏิบัติไม่รู้จะอยู่ทำไม มาจะต้องเป็นบ้าบ้ากิเลสบ้าตัณหาอย่างเก่าไม่ได้รู้บาปรู้บุญไม่รู้จะทำทำไมบวชให้มันเสียเวลาเวลา ตั้งหน้าตั้งตาเดินโยกมภาวนาอ้าวสู้กันไปพุทโธพุทโธไป ใจสงบแม่ถ้าปวด ทีแรกมันปวดถ้าเป็นแทบตายละ เหมือนเอวมันจะขาดละเดินมันเดินดึกดึกดึกเดินโอ้ ทั้งห้าหกทุ่มมันลืมไปเมื่อไหร่ไม่รู้พอมอบมันตายเท่านั้นแหละเอาตายมันตายซะ จิตมันเย็นนิ่ง ตัวเบาเลยทีนี้ มันเบาละมันวาง ทุกเต็มที่แล้วมันก็วาง โดยอานิสงส์พุทโธธัมโมสังโฆนะนะปาฏิหาริย์คือว่าพุทธะในปาฏิหาริย์ธรรมะปาฏิหาริย์อานุภาพของพระพุทธเจ้า ทำให้ จิตของเราสงบได้ เชื่อเถอะถ้าทำจริง ก็ได้อานิสงส์ไม่ต้องสงสัยถ้าคนไม่ตั้งใจก็ก็เห็นอย่างนี้ละ เห็นแก่หลับเห็นแก่นอนเห็นแก่สบายนิดๆหน่อยๆคือนอนหลับแล้วก็ตื่นมากินไปต่อไป แล้วก็ไม่เกิดความรู้ความฉลาด ไม่มีอะไรดี อินทรีย์บารมีก็ไม่แก่กล้า ก็เพราะมันผ่านไม่ได้ บารมีมันจะเกิดยังไง มันไม่มีนะขันติบารมีเหรอโอ้ยมัน หมดไปแล้วมันมีแต่หมดหมดไปไม่ได้มาสร้างบารมีขันติบารมีอะไรก็มันไม่อดทนอ่ะ ตายมันตายไปดิ ถ้าเป็นขันติมันก็ต้องไม่กลัวตายเนี่ย ตายเป็นตายไปเลยเอาทุบจะต่อยมันจะเจ็บจะปวดมันจะทุกข์ขนาดไหน เอายอม นี่แหละถึงจะเป็นอินทรีย์บารมีแก่กล้าอดทน ไม่อดทนไม่ได้ขันติตะโปตปัสสิโน คนเรามีขันตินะถึงจะได้เป็นตบะแผดเผากิเลสได้ แต่ถ้าไม่อดทนนะ หลวงพ่อนั่งพูดอะไรยาวนักหนาเนี่ยปวดจะตายแล้วเป็นเต็บเป็นปวดนั่นนะมาเออหยุดสักทีเถอะอย่างเงี้ย แต่หลวงพ่อแต่ก่อนนะนั่งฟังหลวงปู่ชอบเทศอย่างเงี้ยนะ จากสามทุ่มถึงหกทุ่มไม่เคยเจ็บเคยปวดเลย มันปิติมันอิ่ม กับธรรมะ ถ้าคนพอใจในการฟัง ตั้งสติฟังเนี่ยโอ้โหไม่มีคำว่าเบื่อมีแต่ดูดดื่มลงดื่มดำเหลือเกินดื่มดำในรสพระธรรม มันอิ่มอกอิ่มใจฟังไปไม่ไม่มีง่วงไม่เหงานอนหรอก ไม่มีคำว่าจะต้องโอ้ยเลิกเถอะเลิกเถอะมาเลยจะหยุดสักทีไม่มีเด็ดขาดเลย ไม่มีเลยมีแต่โอ้โหตั้งใจนอบน้อมอ่อนน้อมนอบน้อมฟังด้วยความเคารพ ไม่อยากให้จบง่ายๆอยากฟังทั้งคืนเลยนะ เออจิตมันดีมันต้อง มีความ ปิติความปิติอิ่มอกอิ่มใจสุขไม่มีอะไรยิ่งกว่าการฟังธรรม เพราะฉะนั้นรสพระธรรมย่อมนำเสียให้ออกจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงรสพระธรรม ย่อมชนะกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวง มันชนะได้จริงๆมันได้ผลจริงๆได้อานิสงส์ มากที่สุด แล้วมันเกิดศรัทธาแบบเอาละวันนี้ตั้งใจเลย ฟังแล้วเอาละไปนี่ข้าพเจ้าจะเดินปฏิบัติบูชา วันไหนก็เอาต่ออีกให้มันเอาจนสว่างสว่าง เมื่อเราไม่ ท้อแท้ไม่ถอย ตั้งใจให้มันจริงตั้งมั่นได้ทุกวันทุกวัน ผลมันก็ได้รับ อย่างที่เราไม่เคยได้คิดได้รู้ว่าจะเป็นจะเกิดจะมีขึ้นมาได้ก็เกิดก็มีขึ้น ความรู้ที่ไม่เคยปรากฏขึ้นบางอย่าง ที่เราเคยเห็นตั้งแต่ไอ้ความ โกรธอย่างหนักๆโลภอยากได้มากๆหลงตลอดทั้งวัน โกรธมันก็โกรธแบบโอ้ไม่มีใครพูดได้อะไรไม่ได้ แม่ทีนี้นะ อานิสงส์แค่ความสงบนิดเดียวนะ ความโกรธก็เบาไปจิตใจที่เคยทุกข์อย่างหนัก ความหลง มืดโง่เขลา ไม่รู้อะไรเลยเอาละทีนี้ เกิดความรู้รู้อะไรรู้บาปบุญคุณโทษ รู้คุณบิดามารดารู้คุณครูบาอาจารย์ โอ้เห็นคุณที่ท่านเลี้ยงดูเรามา ท่านยก เปรียบเทียบอะไรประมาณโอ้โหถ้าไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเทียบได้ละจะเอาโน่นมายกเปรียบเทียบอันนี้มายกเปรียบเทียบพ่อแม่คุณเท่านั้นคุณเท่านี้ ให้หนักเท่านี้หนักเท่านั้นไม่มีเลยทีนี้ ประมาณไม่ได้ เพราะว่าโอ้ ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ได้ แล้วมาอยู่ขนาดนี้ได้ก็อาศัยท่าน มีจิตเมตตา เลี้ยงดูมา ถ้าท่านไม่สงสารนะ เอาความหน้าไว้แล้วก็ไม่ให้มันหายใจได้แต่นั้นมันก็เรียบร้อยแล้วฆ่าซะในในท้องในไส้แล้วก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าโอ้ท่านทนุถนอมเลี้ยงมากว่าจะสั่งจะสอน ให้รู้เลี้ยงสาให้รู้จัก สิ่งที่เป็น ดีสิ่งที่ไม่ดีหัดพูดหัดคุยหัดอะไรให้ ฝึกเป็นคนที่สอนมา ครูคนแรกแม่ พ่อช่วยมาอย่างนี้เราก็พยายามพยายาม ระลึกถึงพระคุณของท่าน โอ้ทีนี้นะ เห็นคุณในนี้แล้ว เราก็ยิ่งตั้งใจเลยทีนี้ประมาทไม่ได้แล้ว เพราะว่า ตัวเราเนี่ย ที่ได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเพราะท่านทั้งนั้น ท่านนำพา ฝึกหัด เข้าวัดปฏิบัติกราบไหว้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กให้มีนิสัยอุปนิสัย เลยเรียกว่า ฝึกกันมาตั้งแต่เล็กกันน้อยละอบรมมาให้รู้จักกราบรู้จักไหว้ รู้จักสิ่งที่ควรไม่ควร นี่อานิสงส์ก็โอ้โหน้อมระลึกถึง ได้มาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็สอนให้เรารู้จักกราบเริ่มสอนกราบสอนไหว้ แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระอะไรที่ได้กับครูบาอาจารย์ทั้งนั้นท่านสอน สอนกระทั่งวิธีปฏิปทาการ ฝึกจิตฝึกใจเริ่มต้นจะมังภาวนาแต่ก่อนจะไม่รู้อะไรอ่ะ อย่างจะให้เอาละตั้งสตินะกำหนดลมหายใจเงี้ยไม่เคยได้ยินหรอก อืมเอาขาขวาซับทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้ตั้งมั่นอย่างเงี้ย ท่านสอนมา แล้วก็ให้ระลึกพุทโธพุทโธอย่างเงี้ยท่ามกลาง อยู่อย่างเงี้ยไม่ให้ไปนึกไปคิดไปจิตไปส่งไปโน่นไปนี่คิดไปหน้ามาหลังอะไร ไม่ให้ถึงคิดถึงอดีตเลยหรืออนาคตให้กำหนดอยู่ปัจจุบันอย่างเงี้ยท่านก็สอนมา อันเนี้ยเราก็โอ้มาระลึกถึงโอ้ครูบาอาจารย์ ที่ท่านมีจิตใจเมตตาเสียสละ แม้บางครั้งบางคราวเห็นท่านเป็นลม ท่านก็เอายา มา มาแก้ทายาไปเทศไปอบรมไป ท่านป่วยก็ท่านก็ไม่ยอมละเออเมตตา ยาแค่ให้ลูกศิษย์ลูกหานั่นนะ ตั้งใจพากันทำความเพียรภาวนา ขอท่านจงตั้งใจภาวนาขอให้ตั้งใจภาวนา อย่าไปคิดอย่างอื่นเลยทำอย่างอื่นเลย แล้วบวชมาถ้าขาดที่พึ่งแล้ว บวชไปบวชไป จะเป็นพระเก้อเขินเดินไปไหนอายคน อายหมู่อายคณะโอ้ท่านสอน ละเอียดมาก หรือการเป็นอยู่ทุกอย่างท่านก็สอนให้ รู้อยู่ว่าทำยังไงอย่าเป็นนัก เทศนักทำอะไรท่านก็สอนไว้พกกลุ่มว่าจะเป็นการเนิ่นช้า จะไปหลงหนทาง จะไปลืมตนลืมตัวไปตามอำนาจของฝ่ายต่ำ หรือกิเลสนั่นแหละมันจะยั่วยุให้ไปผิดผิดไป หรือเทศแต่คนอื่นตัวเองก็ไม่ได้เทศให้ตัวเองไม่ได้สอนตัวเองไม่ได้ เป็นอะไรเลยตั้งเมื่อไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยมันก็ต้องเสียเวลาเลยเนี่ย ตั้งใจเอาละตอนนี้มีครูบาอาจารย์รีบเร่งเถอะเนี่ยมันก็คิดโอ้ตั้งใจปฏิบัติบูชา ไม่ใช่ว่าเออเอาเอาฟังแล้วก็ฟังฟังแล้วก็ไปนอนไม่ใช่ โอ้เอาจริงเอาจัง ไม่ใช่ว่าจะอยู่แบบประมาทไม่เพลิดเพลินคุยกันแบบเอาละพอเลิกไปแล้วก็ต่างคนแบบทิ้ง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 เทศแล้วก็เทศไปเถอะฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้แหละ ฉันอยากเก็บมีกิเลสอย่างนี้แหละ แล้วก็แบบเดิมฉบับเดิมมายังไงไปอย่างนั้นหอบมาหอบไปหาไปด้วย แล้วไม่ใช่มาละทีนี้ทีนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ขอให้คิดว่าเออมาชำระจิตมาชำระใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ถูกตามหลักพุทธศาสนา พระองค์ก็สอนให้อย่างนั้น เรียกว่าสัมปาปัสสะกรณัง กุศลสูปสัมปดาสะจิตตะปริโยดะปนังเอตังมุทานะสาสนัง หรือว่าการไม่ทำบาปทั้งหลายทั้งปวงการยังกุศลให้ถึงพร้อม คือว่าทำจิตทำใจนี่แหละเป็นหลักสำคัญทำจิตทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจของคนทุกคนนะมันเกิดมาแล้วเนี่ยมันสกปรกสารพัดเรื่องมันอะไรมันสั่งสมมา เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านจงชำระจิตชำระใจ ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็จะได้ประสบแต่ความ